สวัสดีค่ะ น้องปุ๋ยจากบริษัทโซตัสนะคะ วันนี้นะคะน้องปุ๋ยอยู่ที่สวน CATCHYGARDEN นะคะ เป็นสวนของทางพี่หยางนะคะ เป็นสวนแคคตัสและไม้อวบน้ำนะคะ ของสวนนี้นะคะ จุดเด่นคือเป็นไม้แปลกนะคะ ทำยากนะคะ แล้วก็มีราคานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในสวนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่หยางวันนี้ปุ๋ยนะคะ จะมาขอรบกวนชมสวนพี่หยางนะคะ แล้วก็จะรบกวนให้ทางพี่หยางแนะนำวิธีการย้ายกระถางนะคะ แล้วก็การเพาะเมล็ดนะคะ
ได้เลยครับ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูรบกวนให้พี่หยางพาชมสวนหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้เชิญเลยค่ะ พี่หยางคะแล้วอันนี้มันเป็นอยู่ในตระกูลแคคตัสไหมคะหรือเป็นไม้อวบน้ำคะพี่
ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในวงแคคตัสครับ แต่ว่าเป็นอยู่ใน วงของยูโฟเบีย
อ๋อ
ชื่อว่า Jatropha marginata
ค่ะ
ครับ เป็นต้นที่ ผลิตยาก
ค่ะ
ครับ เลยหายาก มันอัตรางอกของเมล็ดนี่น้อยมาก
อ๋อ ค่ะ
ครับ
เลี้ยงยากไหมคะ
เลี้ยงไม่ยากเลยฮะตอนนี้โตดีและโตง่ายในเมืองไทย
เลี้ยงไม่ยาก ค่ะ พี่หยางคะแล้วอันนี้พันธุ์อะไรคะพี่
ตัวนี้เป็น Lophophora williamsii CCI แล้วก็ diffusa ครับ
แบบเนี้ยพวกแมลงหรือเชื้อรารบกวนไหมคะ
เชื้อรามีบ้างครับ เชื้อรานี่บ่อยเลย เราอาจจะต้องใช้ยากำจัดเชื้อรา
อ๋อ อืมฉีดทุกอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ครับ อาจจะฉีดทุกอาทิตย์ก็ได้ครับ
อ๋อ
แต่ว่าควรจะเป็นยาเย็น ถ้าเป็นยาร้อนเนี่ยมีปัญหาต่อผิว
อ๋อ แล้วอย่างนี้พี่หยางมีพวกพันธุ์อื่นไหมคะพวกเช่นพวกยิมโนพวกเนี้ยค่ะ
มีครับยิมโนใช่
มีใช่ไหมคะ อยากไปดูแล้วค่ะพาไปหน่อยได้ไหมคะได้เลยค่ะ
ได้เดี๋ยวเชิญเลย
ทั้งหมดนี้คือเขาเรียกว่ายิมโนหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ อันนี้เรียกว่ายิมโนด่าง
ยิมโนด่างเนาะแต่ละต้นก็สีไม่เหมือนกันเลย
ใช่ครับ แต่ละต้นนี้สีไม่เหมือนกัน เพราะว่าเราผสมมาหลายรุ่นแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วในแต่ละต้นถ้าเกิดเราอยากได้เมล็ดของเขานี่เราต้องรอดอกออกก่อนไหมคะ
ใช่ครับ เราต้องรอดอกออก แล้วเราก็ต้องผสมข้ามกันด้วย ผสมข้ามต้นนะฮะ
อ๋อมีให้ดูไหมคะพี่หยาง
เนี่ยอย่างต้นนี้นะฮะ อันนี้เป็นต้นที่ผมผสมเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ดอกมันเหี่ยว แต่ว่า
ค่ะ
ตรงกระเปาะของเมล็ดเนี่ยมันเริ่มป่อง
ค่ะ
เนี่ยฮะข้างในก็เต็มไปด้วยเมล็ดพันธุ์ครับ
อ๋อเราก็รออันนี้เนาะเพื่อไปเพาะเมล็ด
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะรบกวนทางพี่หยางเพาะเมล็ดให้ดูหน่อยได้ไหมคะแล้วก็ย้ายกระถางปลูก
โอ้ยินดีครับ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่านะคะงั้นเราไปกันเลยค่ะ
ครับ สำหรับวิธีการเพาะเมล็ด มีขั้นตอนอยู่โดยการนำหินภูเขาไฟเบอร์ 01 รองก้นกระถาง หลังจากนั้นเกลี่ยให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะใช้ออสโมโคสสูตรเสมอ โรยให้ทั่ว ตามด้วยวัสดุปลูกเป็นพีซมอสผสมเพอร์ไลท์ เกลี่ยให้เป็นระเบียบเกลี่ยให้แน่น หลังจากนั้นเราจะปิดด้วยพีซมอสอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไม่ให้เพอร์ไลท์นั้นลอยออกมา หลังจากนั้นเราใช้ยาป้องกันเชื้อรา ลด ให้ชุ่มให้หน้าดินเปียกชื้น แล้วเราก็จะโรยเมล็ดลงไป เมื่อหน้าดินเปียกชื้นเนี่ยเมล็ดมันก็จะถูกดูด ด้วย ความชื้นของยากำจัดเชื้อรา หลังจากนั้นเราใช้ Starkle G โรย ก่อนด้วยที่จะปิดทับด้วยหินภูเขาไฟเบอร์ 00 แล้วเราก็ใช้ยากำจัดเชื้อราลดอีกครั้งหนึ่ง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย สำหรับวิธีการย้ายกระถาง เราจะรื้อดินออกมา โดยที่ไม่ให้รากนั้น ขาด หลังจากนั้นเราโรยด้วยหินภูเขาไฟเบอร์ 01 ตามด้วยออสโมโค้ทเพื่อรองก้นกระถาง ใส่ต้นไม้ลงไปโดยที่รากนั้นต้องอยู่ในกระถาง ไม่ให้โผล่ขึ้นมา ค่อยๆเติมดินลงไป อย่างระมัดระวัง กดหน้าดินให้กระชับ ตามด้วยโรย ด้วยสตาร์โกจี หลังจากนั้นปิดหน้าดินด้วยหินภูเขาไฟอีกครั้งหนึ่ง รดน้ำตามได้เลย พืชที่รดน้ำตามนี้เป็นพืชที่ชอบน้ำแต่ว่าถ้าเป็นแคคตัสอาจจะยังไม่ต้องรดน้ำ ทิ้งไว้ก่อนสัก 3-4 วันค่อยๆตามด้วยน้ำก็ไม่มีปัญหาครับ เราได้ดูวิธีการเพาะเมล็ดและวิธีการแยกกระถางกันเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูวิธีการแยกหน่อกันบ้าง อย่างต้นนี้นะครับเป็นต้นแม่พันธุ์ที่ผมจะเอามาให้ดูว่าไซส์นี้คือเป็นหน่อที่สามารถแยกได้แล้ว โดยการเราก็แค่เด็ดมา แล้วเราก็ปลูกเหมือนปลูกปกติเลยนะครับ แล้วเราก็วางหน่อที่เราเด็ดมาวางไว้บนหินแค่นั้นเองรอสัก2 อาทิตย์รดน้ำสัก3 วันครั้งก็สามารถ ทำให้รากออกมาปกติได้ครับ
ค่ะดูง่ายมากเลยนะคะพี่หยางค่ะก็วันนี้นะคะปุ๋ยได้ความรู้เยอะแยะมากเลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณทางพี่หยางนะคะที่ให้โอกาสปุ๋ยและทีมงานของโซตัสนะคะเข้ามาเยี่ยมชมสวนนะคะแล้วก็รู้จักวิธีการแยกหน่อนะคะแล้วก็เพาะเมล็ดนะคะย้าย
ง่ายมากครับ ครับยินดีครับ
เปลี่ยนกระถางปลูกนะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวก็จะให้ทางพี่หยางนะคะฝากเพจติดตามทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
ทาง Facebook ผมได้เลยครับผมอภิวัฒน์รัตนวลีดิโรจน์ครับ ก็สะกดตามด้านล่างนี้เลยครับผม
ค่ะเนาะแล้ววันนี้ปุ๋ยขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ